สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Razer DeathAdder V สาม Pro นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้จะไม่ได้เป็นคลิปรีวิวแบบทางการเหมือนกับช่อง ไอ ที อะไรอย่างนี้นะครับ เราจะมารีวิวตามความรู้สึกการใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็น first impression ในการใช้ของผมเลย เพราะว่าอันนี้คือผมซื้อมาใช้งานเองนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีท่านผู้ชมท่านอื่นที่อาจจะคิดเหมือนผมนะนะครับว่าเฮ้ยจะซื้อ Razer DeathAdder V สาม Pro ดี หรือจะซื้อ Logitech Superlight นะครับ วี ทู หรือว่า วี หนึ่ง ก็ได้นะครับดีนะ แต่จริงๆก็น่าจะต้องเป็น วี ทู นั่นแหละ เพราะว่าราคาเนี่ยมันชนกันนะครับกับตัว Razer ตัวนี้นะครับ ชื่อเต็มนี้ผมจำไม่ได้ Logitech G Pro X Superlight อ่านะครับ วี สอง นะ ตอนนี้เขาเป็น วี สอง ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่า DeathAdder เนี่ยมาถึง วี สาม ละ และเป็นรุ่น Pro นะครับ ถ้า วี สาม ธรรมดาก็จะเป็นตัวมีสายนะครับ พอเป็น Pro เนี่ยก็จะเป็น Wireless นั่นเองนะครับ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าผมลังเลสองตัวนี้มากๆนะครับ Logitech กับตัว Razer นะฮะ ผมเนี่ยลองจับ Logitech มาเยอะทั้งตัว Superlight วี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Superlight วี สอง เนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปลองในงาน ที จี เอส สองพันยี่สิบสาม ก็รู้สึกว่าความต่างไม่มีกับตัว วี หนึ่ง นะครับ อันนี้คือพูดตรงๆนะ รูปทรงน้ำหนักเนี่ยความรู้สึกเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ เพราะว่าในงานเขาจะมีให้ทั้งตัว Superlight วี หนึ่ง แล้วก็ Superlight วี สอง นะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลย ใช้คำว่าไม่แตกต่างเลยนะ แต่ในตัวเลขสเปคผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้ไปดูมาเนาะ แต่ว่าเราเอาความรู้สึกการใช้งานจริงอะตัวเลขมันก็เอาไว้แค่แบบขิงเฉยๆนะครับ ความรู้สึกการใช้งานเนี่ยคือรู้สึกว่าไม่ต่างกัน ทีนี้ในเรื่องของระบบการคลิกหรือว่าการเคลมว่าคลิกได้กี่ครั้งอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ดูตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเอาจริงแบรนด์ Logitech กับ Razer มันเป็นค่อนข้างที่จะแบรนด์ใหญ่ คือเขาก็ต้องทำของออกมาดีแล้ว แล้วก็ใครที่ภาพจำว่า Razer เนี่ยของหลุด คิว ซี เยอะไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย อันนี้คือแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนที่ไปเจอมา ส่วนตัวผมแล้วผมใช้ Razer มาตั้งแต่ผมมหนึ่งนะมหนึ่งอ่ะตอนนี้ก็ปีสี่แล้วจะจบแล้ว โอ้กี่ปีอะผมตีว่าประมาณสิบปีแล้วกันนะสิบปีมานี้ผมยังไม่เคยเจออุปกรณ์ Razer ตัวไหนที่ผมซื้อมาใช้เองนะ ใช้คำนี้นะครับ ที่มีอาการเสียหรือว่าอาการแบบเพี้ยนอะไรเงี้ย แต่คนรอบตัวเจอบ่อยมาก มิสเตอร์ตองติ้งเรนเจอร์เพื่อนผมเนี่ยก็เจอต้นสักอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนตั้งแต่สมัยนานมาแล้วเนี่ยก็เจอนะครับ หูฟงหูฟังเมาส์เจอคีย์บอร์ดเจอแบบสีเพี้ยนอะไรเงี้ย ทุกคนเจอหมดยกเว้นผมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์การใช้งานแบรนด์แต่ละแบรนด์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้แล้วแต่ <laughs> อันนี้แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมผมจะมาบอกว่า ผมประทับใจแล้วก็ชอบ Razer มากๆนะถึงชอบแค่ไหนผมก็ด่าเขานะถ้าเกิดว่าของมันไม่ดีเออเวลาคนถามว่าซื้อ Razer ดีไหมเนี่ยนะครับผมก็จะบอกไปก่อนเลยว่าเฮ้ย คิว ซี เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอของที่ไม่ดีนะแต่ว่าโอเคมันก็เคลมได้แหละแต่ว่ามันแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับแต่ Logitech เนี่ยเราจะไม่เคยได้ยินเรื่องของการเคลมเลยนะอันนี้คือในแวดวงของผมนะถ้าใครเคยเจอของ Logitech ก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับแต่ในแวดวงของผมเนี่ยยังไม่เคยมีใครเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์ราคาถูกไปจนถึงแพงก็ไม่มีใครเจอนะครับอ่ะโอเคเรากลับเข้าเรื่องนะครับวันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ต่างๆ Feeling First Impression ในการจับการคลิกนะครับรวมไปถึงเราจะเปรียบเทียบกับ Logitech G Pro X Superlight วี ทู ด้วยนะครับเอาแค่ความรู้สึกเอาแค่ Feeling การใช้งานแค่นั้นพอนะครับเรื่องเซ็นเซอร์เรื่องความแม่นยำการ delay ของตัวเมาส์ผมตัดทิ้งเอาความรู้สึกในการจับเมาส์ล้วนๆน้ำหนักการสะบัดล้วนๆโอเคไหมเพราะว่าไอ้พวกเรื่อง delay ผมไม่ตะกิดตะขวงใจกับแบรนด์ใหญ่ๆแล้วก็เมาส์ราคา ห้าพัน กว่าบาทอยู่แล้วนะครับอ่ะบอกก่อนว่า Razer วี สาม Pro ตัวนี้นะครับขายอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่สำหรับร้านออนไลน์ทั่วไปนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ณตอนนี้นะณวันที่อัดคลิปเนี่ยวันที่ สิบ พฤศจิกายนเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย มือสองอยู่ที่ประมาณ สามพัน กลางๆไปจนถึง สามพัน ต้นสำหรับตัว DeathAdder วี สาม Pro นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมได้มาเป็นมือสองคุณรู้ไหมว่ามันเป็นมือสองดูดิดูสภาพกล่องดิอันนี้คือได้มาจากพี่ชายสุดที่รักนะครับที่ทำงานเนาะโอเคนะครับเรื่องของสเปคผมพูดตรงนี้ก่อนเพราะว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้วเราจะไม่ได้พูดแล้วเรื่องของสเปคเผื่อใครอยากรู้นะครับตัวเนี้ยนะครับ Razer DeathAdder วี สาม Pro เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ Optical นะครับ Razer Focus Pro สามสิบ เค นะครับแล้วก็ ดี พี ไอ เนี่ยปรับได้สูงสุดถึง สามหมื่น ก็ไม่รู้ว่าจะให้มาเยอะอะไรนักหนานะครับเยอะตั้งแต่ DeathAdder รุ่นแรกๆที่เป็นโลโก้สีฟ้าแล้วนะครับก็มาเป็น หกพันสี่ร้อย ตอนนั้นก็เมาส์เนี่ยยังรุ่นที่ยังไม่ได้เกิดเลยเนี่ยก็ยังอยู่ที่ประมาณแค่พันกว่าหรือแปดร้อยเท่านั้นเองแต่ DeathAdder ตัวแรกออกมาก็ หกพันสี่ร้อย เลยนะครับก็คือให้มาเยอะตลอดมาจนถึงตอนนี้ สามหมื่น แล้วนะครับแบรนด์อื่นเขาให้มาตันแค่ หกพันสี่ร้อย เองหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน เองอันนี้มาล่อ สามหมื่น เลยนะฮะ macro ห้า ปุ่มครับปรับ ดี พี ไอ บนตัวเมาส์เนี่ยได้ห้าระดับนะครับก็คือมี memory ในตัวเมาส์นะครับปรับได้ห้าระดับก็อันนี้ก็มีมาแต่ไหนแต่ไรนะครับสวิตช์เนี่ยเป็น Razer Optical Mouse Switch นะครับ Gen สาม แล้วนะนะครับรองรับ เก้าสิบ ล้านคลิกนะอันนี้คือที่เขาเคลมนะครับแล้วก็เทคโนโลยีเชื่อมต่อไร้สายความเร็วสูงเนี่ย Razer Hyper Speed Wireless นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้สูงสุดเนี่ยถึง เก้าสิบ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง การชาร์จเต็มนะครับน้ำหนักเบา หกสิบสาม กรัมนะครับแล้วก็เชื่อมต่อได้ทั้งไร้สายแล้วก็ใช้สายได้นะครับแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยเป็น Wireless ยู เอส บี Dongle นะครับแล้วก็เป็นแบบ ยู เอส บี ธรรมดาได้ทั้งสองแบบนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับก็จะมีตัวเมาส์นะครับมี Wireless ยู เอส บี Dongle นะครับบวก ยู เอส บี Dongle Adapter นะครับแล้วก็ สาย ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับ ก็คือรุ่น วี สาม Pro เนี่ยนะครับใช้เป็น ยู เอส บี C ละถ้ารุ่น วี สอง Pro เนี่ยจะใช้เป็น Micro ยู เอส บี อยู่นะครับ ก็ถือว่าร่วมยุคร่วมสมัยนะ แล้วก็ Razer ผมบอกนิดนึงว่าถ้าคุณจะออกเมาส์ตัวใหม่มาแล้วเป็น Micro ยู เอส บี อ่ะช่วยทำให้มันเป็น Micro ยู เอส บี ที่แบบเราสามารถเอาสายอื่นมาใช้ได้ไหมอ่ะ สายที่คุณแถมมาในกล่องอ่ะมันมีแง่งนะครับที่จะต้องเป็นสายของมันเท่านั้นถึงจะเข้าไปชาร์จได้ อย่างผมแบบทำสายชาร์จของตัวเมาส์ของ Razer แท้เนี่ยหาย ผมจะเอาสายชาร์จแบบ Android ที่เป็น Micro ยู เอส บี มาชาร์จก็ชาร์จไม่ได้เพราะมันติดไอ้แง่งร่องนั้นนะครับ อันนี้คือแบบฝากถึง Razer ด้วยนะฮะ แล้วก็มี Razer Mouse Grip Tab นะครับแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปซื้อ grip แยกไอ้พวก grip คลิกซ้ายคลิกขวาหรือว่าข้างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มี manual นะครับที่ต้องบอกอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนเนี่ยเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นข้างในนะครับว่าที่ผมซื้อมือสองมาเนี่ยนะครับเขาให้อะไรมาในกล่องบ้างเขาก็บอกอุปกรณ์ครบแต่ว่าเผื่อไว้ก่อนนะฮะสเปคข้อมูลประมาณนี้นะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ของจริงแล้วนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะฮะแล้วก็ด้านข้างนี่ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ Razer แพ็กเกจสวยนะ ผมชอบแพ็กเกจ Razer มาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออทำออกมาดีนะครับ อืม นะด้านหลังประมาณนี้นะครับอ่ามีสวิตช์สวิตช์เป็นสีม่วงด้วยสวยดีนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นแบบตัว station นะครับที่แบบสามารถวางแล้วก็ชาร์จได้นะครับ ตัวเมาส์อ่ะอาจจะทำได้ แต่ว่าตัวในกล่องของมันเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นแบบ dongle อย่างเงี้ยเวลาคุณจะชาร์จแบตก็ต้องเสียบสายเอานะครับอ่ะโอเค เราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับอ่ะก็สไลด์ขึ้นมาอย่างนี้นะ นี่เปิดมาเจอตัวเมาส์เลยนะฮะ อันนี้ก็คือผมซื้อมือสองมาเขาติด grip tab มาให้แล้ว อันนี้คือ grip tab อย่างที่เราได้ว่าไป นะครับอ่าสวยไหม สวยมากนะ เออ grip tab สีดำด้วยแล้วเป็นดำแบบดูดิ ดำตะปุ่มตะป่ำอ่ะโหสะท้อนแสงสวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟสถานะอยู่ตรง scroll เมาส์นะครับ แล้วก็ด้านข้างครับ grip tab อันเนี้ยมันดีตรงที่เวลาเราแบบใช้แล้วเสื่อมเราสามารถหาสั่งซื้อได้นะ เออมันคือเปลี่ยนได้เรื่อยๆนั่นแหละ หรือว่าเราไม่ชอบอันนี้เราก็สามารถซื้อของอันอื่นมาติดได้นะครับนี่ด้านข้าง แล้วก็อันนี้ด้านล่างนะครับ โอเค แจ่มแจ้งรู้เรื่องนะครับ ด้านล่างนี้ไม่มีรูชาร์จ dongle station นะครับ ต้องเสียบสายชาร์จเท่านั้น ก็น่าจะเป็นในเรื่องของความเบาด้วยแหละ เขาอยากทำให้มันเบานะครับ ก็จะวางแท่นชาร์จ wireless ไม่ได้นะครับ ก็ดีเสียต่างกันนะครับ อ่ะด้านใต้ไม่มีอะไรเลยแค่ปุ่มเปิดปิดแค่นั้นเลยนะครับ เน้นเบานะ อันนี้ก็เป็นรูชาร์จ Type C นะ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้หลายชั่วโมงอะนะ สูงสุด เก้าสิบ ชั่วโมงเลยอะมันก็เป็นอาทิตย์เลย แล้วยิ่งเราแบบพออย่างผมเนี้ยไม่ได้เล่นเกมแบบทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วอะนะ ก็ผมว่าน่าจะอาทิตย์หนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค นี่คือตัวเมาส์เบามากๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมา first impression อีกทีหนึ่งทีนี้เราจะมาดูข้างล่างกันนะครับ อ่าปึ๊บอันนี้คือเป็นกล่องใส่ accessory ต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็น dongle นะครับ นี่ อย่างนี้ นะครับ คือด้วยความที่มันเป็น Type C อ่ะมันดีตรงที่ว่าเวลาคุณทำสายหายคุณก็ใช้สายอื่นได้ แล้วก็อันนี้เป็นตัว receiver นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ไกลสุดละ สองจุดสี่ อันนี้ก็จะเป็นกันลื่นนะครับอ่าแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นด้านเสียบ ยู เอส บี ซี ทีนี้เดี๋ยวขอแพรมแพรมสายหน่อย คือผมไม่อยากเอาออกมาหรอกส่วนตัว เพราะว่าขี้เกียจเก็บนะฮะ โอเค สายนะครับ อ่า พี่ที่ทำงานผมนี่เก็บมาดีนะครับ นี่สายเป็นสายถักนะครับ อย่างดีเลยนะ ใช้คำว่าอย่างดีเลย แล้วก็ปั๊มโลโก้ Razer นะครับ ตรงหัวพอร์ต ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ เป็นพอร์ตนะ พอร์ตเงินนะครับ แล้วก็ตัดกับสีเขียวนะ ส่วนพอร์ต ยู เอส บี ซี ก็เป็นพอร์ตเงินตัดสีเขียวเหมือนกันว่าละนะครับนี่ ถ้าเป็นทองตัดเขียวนี่จะสวยมาก แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลนะครับ ทองกับเงินสวยเฉยๆนะ อันนี้สายแถมมาให้นะครับ แล้วก็ตรงข้างในนี้ก็จะมีพวก user guide ต่างๆนะครับ แล้วก็พวกสตุงสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ ก็ช่างหัวมันนะฮะ เอาไว้แปะฝาผนังบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ เรามาดูที่ตัวเมาส์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเมาส์เนี่ยคือสุดยอดมาก ผมว่าตรงนี้อาจจะไม่มีโลโก้นะ ลองเปิดดูไหม power กดลงไปอ่ะ ไม่ติด ต้องกดค้าง ติดละนะครับ นี่กระพริบละ กระพริบนี้ก็คือมันกำลังหาสัญญาณนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้เสียบกับคอมพิวเตอร์ไง มันก็เลยยังกระพริบอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับ โลโก้ตรงนี้คือไม่มีไฟแล้วนะครับ คือตัว วี สาม Pro เนี่ยทำมาเพื่อผมใช้คำว่านักแข่งแล้วกัน เพื่อคนที่เล่นเกมจริงจังนะนะครับ เพื่อคนที่เล่นเกมจริงจังไม่ว่าจะเป็นนักแข่งหรือว่าจะเป็นคนที่ไม่ใช่นักแข่งก็ตามแต่จริงจังเรื่องการเล่นเกมเนี่ย ผมคิดว่าตัว วี สาม Pro จะตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความสะดวกสบายอย่างเช่น อยากจะวางแท่นชาร์จ ไม่อยากเสียบสาย แล้วก็อยากให้มีไฟที่ตัวเมาส์สวยๆเนี่ยนะครับ วี สาม Pro ก็จะไม่ตอบโจทย์ ก็อาจจะต้องไปเล่น Viper นะครับ พวก Viper นั้นก็จะสะดวกสบายหรูหราหมาเห่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการเมาส์ที่แบบเรียบๆอย่างเงี้ยเนี่ยคุณดูดิ ตัดกับพื้นหลังเนี่ยสีดำอย่างเงี้ยนะครับ แผ่นรองเมาส์เงี้ยสีดำอย่างเงี้ยนะครับ แล้วไม่ต้องการมีไฟเลย ขอขาวดำนะครับ สีด้านๆออกแนวผู้ดีเนี่ยวัยรุ่น taste ดีก็ก็ตัวนี้นี่ก็ตอบโจทย์ใช้ได้เลยนะครับ ตอบโจทย์มากๆนะ รูปทรงอะไรเงี้ย ตอนแรกรูปทรงผมดูว่ามันเป็น Viper นะ เนี่ยดูดิ ถ้ามองด้านเนี้ยคือมันคือ Viper ชัดๆเลยอะแต่ถ้ามองด้านอุ้มๆอย่างเงี้ย ก็จะแบบ อืม เนี่ยคือ DeathAdder นะครับ แต่ว่ามันเขาก็ปรับทรงมาใหม่บ้างนะ แต่ว่ามันตรงเนี้ยมันจะนูนกว่า Viper เยอะเลยนะครับ อ่า นะโอ้ตรงเมาส์นะครับ ตรง scroll เมาส์นี่ก็ใช้ได้ feeling ดีนะครับ เสียงกดก็โอเคนะครับ ถ้ามองแต่ด้านหน้าตรงเนี้ยแบบตัดเข้าตรงนี้ออกนะ มองแต่ด้านหน้าเนี่ย มันแอบเหมือน <laughs> ไอตัว Logitech อยู่นะเออแอบเหมือนอยู่ มีไฟสถานะตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะถ้าตรง Logitech เนี่ยมันมันมีจุดแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้คือมันก็แบบทำออกมาก็สวยอยู่นะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูดู feeling กันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเมาส์ก่อนนะ ปิดเมาส์นี่น่าจะต้องกดค้างเหมือนเดิมไหม เพราะว่าถ้ากดครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็น ดี พี ไอ นะครับ อ่า มันจะมีกระพริบสีเหลืองๆเมื่อกี้นะครับ เนี่ยคือปิดเมาส์ละ กดไม่ติดละนะครับ โอเค feeling การจับนะครับ ผมเป็นคนที่มือใหญ่นะ มืออ้วนนะครับ จะเหมาะกับเมาส์ทรงแบบนี้ ทรงอุ้มๆนะครับ คือผมใช้ Viper Ultimate ตัวแรกอยู่นะครับ เวอร์ชันหนึ่งเลยนะครับ ก็ ถามว่าเข้ามือไหมก็เข้ามือแต่ถามว่ามันก็มีบางจังหวะที่ไม่เข้ามือไหมก็มี คืออย่าง Viper อ่ะผมก็เล่นได้นะ เล่นเกมยงเกมยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เล่นได้แล้วก็ปกติดี แต่ว่ามันก็จะมีบางจังหวะอย่างเช่น เวลาผมแบบยิงแล้วลากเมาส์มาถึงขนาดเนี้ย Viper ด้วยความที่เมาส์อ่ะทรงมันแบนแล้วผมเป็นคนมืออ้วนเนี่ยมือใหญ่นะครับเวลาเข้ามาอย่างเงี้ยจะเริ่มไม่ถนัดละจะเริ่มคุมเมาส์ไม่ได้นะครับผมเล่น Valorant เงี้ยก็จะเริ่มเริ่มคุมปืนไม่ได้อ่าอะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกว่าอยากได้เมาส์ทรงใหญ่ๆหน่อยนะครับตอนแรกผมก็ลังเลไอตัว G Pro นั่นแหละนะครับแต่ว่าพอไปจับของ Logitech แล้วเนี่ยนะครับอ่าไอตัว G Pro เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเบาแล้วก็ทรงเมาส์เนี่ยมันก็โอเคระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่ถูกจริตเราเท่าไหร่คือผมไม่ได้บอกว่าแบรนด์ไหนดีไม่ดีนะอันนี้อยู่ที่ส่วนตัวของเรา มันอยู่ที่ความถนัดของเรา แต่ส่วนตัวผมแล้วไอตัว G Pro นั้นอ่ะไอ Superlight วี ทู อ่ะผมว่ามันมันยังไม่ตอบโจทย์แล้วก็บวกกับว่าพวกเรื่องซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยนะครับผมว่า Razer เขาทำออกมาได้โอเคกว่า อันนี้ส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัว แต่ว่าถ้าแบบจริงจังเลยอ่ะคุณไม่ได้เน้นซอฟต์แวร์เลยจริงจังไปเลย ผมว่าไอตัว Logitech ก็จะดีกว่า คือตัว Razer เนี่ยมันยังติดความแบบสวยงาม ยังติดความแบบรูปลักษณ์อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Logitech อ่ะมันรูปทรงอ่ะผมว่ามันมันไม่ค่อยสวยแล้วก็ตัวแพ็กเกจอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบดูน่าซื้อขนาดนั้นอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่มันเน้นจริงจังไงของไอตัว Logitech อันนั้นนะฮะแต่ของ Razer เนี่ยมันยังได้แบบความหน้าตายังได้ความแบบตัวกล่องอะไรเงี้ยที่ยังสวยอยู่อะไรเงี้ยนะอ่าแล้วก็จริงจังขึ้นมาหน่อย แต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบนะถ้าสมมติว่าเป็นนักแข่งจริงๆเลยนะผมรู้สึกว่าตัว Logitech จะทำได้ดีกว่านะส่วนตัวผมบางคนก็อาจจะใช้ Razer นะครับแต่ว่าของ Logitech อ่ะส่วนตัวผมผมเลือกใช้อันนั้นมากกว่าถ้าจะไปแข่งนะแล้วก็ตัว Viper วี สาม Pro เนี่ยมันมีรุ่น Faker Edition ด้วยนะครับเป็นเมาส์สีแดงนะครับก็อันนั้นสวยมากแต่ว่าราคาก็อัพขึ้นมาก จริงๆอันนั้นนะมันซื้อไว้แบบประดับตกแต่งมากกว่านะไม่น่าซื้อเอามาใช้เพราะว่าราคาแพงแล้วก็เมาส์มันสวยมากมีลายเซ็น Faker ด้วยนะครับอยู่ตรงเมาส์นะก็ตัวเมาส์เนี่ยก็มีสีขาวนะครับที่เห็นแบบซื้อเยอะๆผมไม่แน่ใจว่ามีสีดำไหมเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกันนะครับแต่ที่แน่มีสีขาวแล้วก็ตัว Faker สีแดงที่ผมเห็นนะความเบาความรู้สึกเนี่ยความเบาเนี่ยตัว G Pro เบากว่านะความรู้สึกนะไม่เอาเลขสเปคเนี่ย G Pro เบากว่าแล้วก็ Razer เนี่ยก็ยังมีความแบบหนักกว่านิดนึงแต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือเบามากแล้วนะครับเบามากแล้วนะก็ขยับได้สะใจดีแล้วก็เข้ามือมากนะครับแล้วก็ grip feet ที่เขาแถมมาให้กันลื่นได้ดีเลยก็ถ้าใครแบบไม่ได้อยากได้ความสวยงามอยากเอา performance เนี่ยอันเนี้ยใช้งานได้นะครับไม่ต้องไปซื้ออื่นเพิ่มอันนี้ก็คือดีอยู่แล้วแล้วก็แต่งกับเมาส์สีขาวเนี่ยคือคือสวยเลยนะครับผมอ่าข้างๆก็ยังให้เมาส์สี่เมาส์ห้ามาอยู่นะครับยังไม่ได้ทิ้งไปเนาะนะครับถ้าเป็นของ Logitech ไอ้ G Pro Superlight สองอ่ะตัวนี้มันจะเล็กนะเมาส์สี่เมาส์ห้าแต่เนี้ยใหญ่สะใจนิ้วโป้งเนี่ยกดกดโดนแน่นอนนะครับอ่าประมาณนี้นะเมาส์ feet ข้างล่างก็เป็นประมาณนี้นะครับก็จะซื้อมามาตกแต่งก็ได้ครับเมาส์ feet นะครับผมก็ว่าจะซื้อมานะนะครับเอามาทะนุถนอมน้องอะไรประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้โดยรวมสรุปโดยรวมแล้วนะครับก็ราคา สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน เนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัว Razer DeathAdder V สาม Pro ตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับผมแล้วก็เหมาะกับคนที่อยากได้แบบเมาส์สวยๆนะครับแล้วก็แบรนด์ Razer ไปใช้งานนะครับถามว่าสรุปแล้วพี่ Logitech กับ Razer เลือกอันไหน แล้วแต่ความชอบคนครับต้องไปลองดูนะครับว่าชอบแบบไหน อย่างตัว Razer ตัวเนี้ยนะครับ DeathAdder มันก็มีขนาดใหญ่กว่า Superlight มันก็ต้องหนักกว่าอยู่แล้วนะครับทรงก็จะใหญ่กว่านะ Superlight มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่นิ้วเล็กนิ้วเพียวอะไรเงี้ยนะครับท่านท่านมือใหญ่นะครับมันก็จะไม่ตอบโจทย์นะ DeathAdder ก็จะผมว่าตอบโจทย์กว่านะครับผมโอเคประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนะครับ Razer DeathAdder V สาม Pro เรื่องของ Feeling การใช้งานต่างๆนะครับส่วนเรื่องเซ็นเซอร์คุณไม่ต้องห่วงหรอกสองค่ายนี้คือเขาเป็นค่ายใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วราคาเมาส์ ห้าพัน หกพัน เนี่ยเซ็นเซอร์มันต้องดีอยู่แล้ว การคลิก การเคลม การคลิกนะครับหรือความ delay เนี่ยหายห่วงอยู่แล้วนะครับโอเคก็เอาไว้ในนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะฮะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะครับเอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ